สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนทจะมาบอกเกี่ยวกับการย่อลิ้งค์นะคะสำหรับใครที่ ลิงก์ยาวๆ อย่างเช่นลิงก์ใน YouTube อย่างนี้ แล้วอยากจะแปะเอาไว้ใต้คลิป แล้วไม่ให้มันยาวจนเกินไป ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็มาที่ address ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า goo.gl แค่นี้จริงๆ แค่นี้ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง Google ไม่ต้องมีตัว e แล้วก็มี dot มีจุดอยู่ข้างหน้าตัว g นะคะ ก็ enter ลงไป มันก็จะเป็นเว็บแบบนี้ เป็นเว็บของ Google นั่นเองที่สามารถย่อลิ้งค์ได้ ก็สมมุติว่าแนทจะเข้า YouTube ใช่ไหม เข้า YouTube ของแนทแบบ อย่างนี้ นี่คือ YouTube แนทนะ แล้วลิงก์ตรงเนี้ยมันยาวเหลือเกิน ยาวแบบ โอ้โห ยาวเกินไป แนทก็จะก๊อปลิงก์อย่างนี้ มาที่เว็บตรงนี้ที่แนทบอกตอนแรกนะคะ แล้วก็จะเห็นช่องตรงนี้ก็ วางลงไป แล้วก็กด อันนี้คือ อ๋อ มันให้กดว่าฉันไม่ใช่อัตโนมัติก่อน โอเค ก็กดไป แล้วเราก็กด ตรงนี้ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ พอมันขึ้นมาแบบนี้คือแปลว่าเราสามารถย่อลิ้งค์ให้เป็นลิงก์สั้นๆแบบนี้ได้ ก็นี่คือตัวอย่างนะคะว่า ถ้าเรากดคลิกเข้าไปในลิงก์นี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแนทลอง copy แล้วก็จะเปิดแท็บใหม่นะ นี่ก็ปิดไป แล้วแนทก็จะลองโพสต์ดู ปุ๊บ enter เห็นไหม มันก็จะขึ้นหน้านี้ แต่ว่ามันก็แค่ขึ้นแบบอันนี้ให้มันเป็นชื่อเต็มเท่านั้นเอง ถ้าเราเอาไปโพสต์ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะสั้นอย่างนี้ ก็คือเราสามารถเข้ามาหน้า channel net ได้นั่นเองนะคะ โอเคไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่อยากจะย่อลิ้งค์ให้สั้นลง แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า บางคนแบบลิงก์ channel อย่างเงี้ย ยาวๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็ลองเข้าอันนี้ดูนะคะ ก็มาแนะนำแค่นี้แหละ แนทไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย